มาติดตามภารกิจของผู้ตรวจราชการนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จังหวัดยะลาค่ะ ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะได้มีการส่งมอบชุดฝึกเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน เพื่อเป็นการสนับสนุนการฝึกทักษะอาชีพ ของศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้มูลค่า 400,000 บาทค่ะ ที่อาคารฝึกอบรมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลา อำเภอรามันจังหวัดยะลา นายชาติวุฒิทองกัน ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานส่งมอบชุดฝึกเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน เพื่อสนับสนุนการฝึกทักษะอาชีพ ของศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีนายสุนทร แก้ววิลา ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากบริษัทไมเดีย รีฟริเจเรชั่น อิควิปเมนต์ประเทศไทยจำกัด และบริษัท MD Consumer Appliance ประเทศไทย และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยได้มอบให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินการฝึกอาชีพสาขาที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและตลาดแรงงานในพื้นที่โดยสร้างอาคารสำหรับใช้ฝึกอาชีพขึ้นภายในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาส 40 จังหวัดปัตตานี และ 41 จังหวัดยะลา เป้าหมายเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับเยาวชนในการประกอบอาชีพในอนาคต
นายชาติวุฒิทองการผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกล่าวว่า เป็นความร่วมมือที่ดีระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยอุปกรณ์ที่นำมาให้ในครั้งนี้ ตอบสนองนโยบายในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างแท้จริง ในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้าไปร่วมกับศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทาน ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเริ่มดำเนินการกว่า 10 ปี ในฐานะผู้ช่วยฝ่ายวิชาการในการออกแบบหลักสูตร ในการพัฒนากระบวนการฝึกควบคุมคุณภาพของการฝึกทักษะ แต่ยังติดขัดในเรื่องของครุภัณฑ์ที่ต้องขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน ซึ่งคาดหวังว่าในอนาคตทางบริษัทจะได้ช่วยเหลือในด้านของการฝึกอาชีพ และร่วมกันพัฒนาหลักสูตร รวมถึงจัดหางานให้กับน้องๆชายแดนใต้ ที่จะประสงค์เป็นผู้ประกอบการ หรือพนักงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
สำหรับการส่งมอบชุดฝึกเครื่องปรับอากาศภายในบ้านครั้งนี้เพื่อสนับสนุนศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง 3 จังหวัดจำนวน 15 เครื่องพร้อมอุปกรณ์ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไมเดียรีฟริเจเรชั่นอิควิปเมนต์ประเทศไทยจำกัดและบริษัท MD Consumer Appliance ประเทศไทยจำกัดมูลค่ารวม 453,335 บาทรับมอบโดยผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 40 และ 41 ครับ